พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะคะผมเราจะมาแข่งวิ่งเหยียบสีใครเหยียบผิดเท่ากับแพ้
เฮ้
เย้
ก็จะเป็นการวิ่งแข่งแบบวิ่งไปถึงเส้นชัยนะคะแต่ในระหว่างวิ่งอ่ะมันก็จะมีสีให้เราเหยียบเว้ยถ้าเกิดว่าเราเหยียบผิดอ่ะเราก็แพ้เว้ย
เออแสดงว่านี่ไม่ใช่การวิ่งธรรมดาสินะเนี่ย
โอ้
ใช่ไม่ใช่การวิ่งธรรมดานะมีอะไรให้เล่นด้วยแต่ตอนนี้คือปวดคอมากไม่รู้ทำไม
ก็ไม่น่าปวดนะน้ำหนักพวกฉันรวมกันก็ไม่กี่พันโลเอง
อ๋อ
เออเบาๆเอง
เดี๋ยวเราไปดูอะไรดีกว่าทุกคนค่ะว่าเกมนี้มันจะสนุกแค่ไหนนะเดี๋ยวเรามาแข่งกันสามคนมาดูซิว่าใครจะเทพที่สุดในสามคนเรา
เออ
ก็ต้องเป็นฉันอยู่แล้ว
โอ้ยอย่ามาโกหกต้องเป็นฉันเซ่
ฉันนี่
เอ้ยไม่แน่เอเลี่ยนอาจจะแพ้นะเพราะว่าเอเลี่ยนในตาบอดสีนะนี่
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยฉันไม่ได้ตาบอดสีโว้ย
โอ้ย
อะไรโอ้โหนึกว่าตาบอดสี
แค่ตาดำเฉย
แหม่เอาล่ะเราไปดูเลยทุกคนครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะไปกันเลยไปไปดู let's go
ๆไป
ไปเล ย
และในตอนนี้ทุกคนครับเราก็เข้ามาอยู่ในแมปนี้แล้วนะตรงนี้มีอะไรให้ดูนี่เส้นทางสายลุงอ๋อไอ้ที่มันตามตามสีสีตามตูดเราอะ
อ๋อ
โอ้ย แล้วขอใช้เลยได้ไหมเนี่ย
เออเรากดคลิกใช้ได้ไหมอ๋อเราซื้อทุกคนครับในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโรสบาทอ๋อ
เอ
ว้าว
อ
นี่ไงทุกคนเนี่ยเดินไปเปิดแล้วก็เหยียบสีเหลืองนะไว้ห้ามเหยียบสีอื่นไม่งั้นจะตกนะโอ้ยเล่นน้ำไปนู่นแล้ว
โอ้ย
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่ สีชมพูสีชมพูอันนี้ก่อนโหดูดิเอเลี่ยนโคตรเซียนน่ะ
<laughs> ตามไม่ทันดีพวกนาย
เอเลี่ยนโคตรเก่งเลยนะเนี่ย
เออเก่งมากและด้านหน้าก็จะมีถ้วยรางวัลสำหรับผู้ชนะทุกคนครับ
ไปแล้ว
ขอให้ตกเร็วๆนะเอเลี่ยน
เออ
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกฉันจะเอารางวัลเว้ย
เจ๊
<laughs> อีกนิดเดียว
เออต่อไป
เฮ้ยไปเร็ว
เท่านั้น
สีเขียวต่อไปสีเขียว
เจ้ากบพวกเราต้องชนะให้ได้
ต่อไปสีเขียวเอเลี่ยนสีเขียว
อีกนิดเดียวเท่านั้น <laughs>
โอ้โหไม่หลงกล
นี่กระโดดข้ามว้าย
อ้าว
อ่าไปแล้วฉลามโลก
เรียบร้อยนี่สีฟ้าทุกคนเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบไม่ถึง
โอ้ยทันไหมเอ้ยเกือบแล้วจะเกือบ
ทุกคนจงแพ้ทุกคนจงแพ
ไม่
นา
้
ต้องพูดเลย
ยแพ้ไปแล้วเงียบๆไปเลย
นายไม่ลองโดดตอนบล็อกมันหายเหรอเจ้ากบโดดแบบเท่ๆไปเลย
โอ้ฉันไม่อยากเท่เหมือนนาย
เฮ้ย
เออนายที่ลงไปข้างล่างแล้วเมื่อกี้
<laughs> ขอรับรางวัลไปละ
สีน้ำเงินอันไหนอันนี้ใช่ไหมโอเคโอ้โหเอเรียกเข้าที่หนึ่งไป้แล้วหน้าตาสุดหล่อที่
เย
แค่รอบแรกเอเลี่ยนก็ได้ที่หนึ่งแล้วเหรอเนี่ย
เออเซียนจริงๆว่ะว้าวนี่ไงทุกคนดูหน้าตาคนที่ได้ที่หนึ่งนะคะผมนี่หันหน้ามาดิเอเลียน
ไงเป็นไงเป็นไงเทเปล่า
โอ้โหดูดีกูขละมากและด้านขวานี่ทุกคนมันมีรูปอะไรนี่สุนัขจิ้งจอกคืออะไรอ่ะอ๋อสามารถใส่สัตว์ได้พวกนี้อ่ะ
ว่ามี
โอ้
อ๋อ
สัตว์ด้วยอ่ะ
ย
เออมันจะมีสัตว์ด้วยนะนี่มีไข่ให้เปิด
เฮ้ยรอบนี้ต้องได้ที่หนึ่งบอ
ไปเลย
โอ้ย
ย
นี่สีแดง
โอ้ย โอ้ยด้วยให้จะกรอบ
ไป เอ้า
โอ้ยไม่ยอมแพ้
เอ้ย เอ้ยถึงก่อนโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยสูสีว่ะสูสีว่ะ
เกือบ
เฮ้
เอ้
ย
สีเขียวสีเขียวสีเขียว
สีขาวโอ้ยสีขาวอยู่ไกลมาก
สีเขียว
ย
เลย
ไกลมากๆไอ้เจ็บ
เฮ้ย
โอ้โหเกือบ
เฮ้ยฉันตามไม่ทันแล้ว
รอบนี้ฉลามมาแรงนะครับหลังจากที่แพ้ไปรอบที่แล้วเอาเอเลี่ยนต่อไปแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลย
เฮ้ยชนะเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกดีจริงๆเลย
โอ้โหดูดิหน้าตาสุดใหญ่
ลูกพวกนายหายไปไหนเนี่ยไม่เห็นสักคนเลยอ่ะ
ไหนเรามาดูไข่นี่ทุกคนคะมันคืออะไรนี่ไงมีซื้อสัตว์ได้ทุกคนเรากดซื้อดีอ๋อใช้ห้าร้อยเงินด้วยห้าร้อยบาท
แล้วมหากาพย์ล่ะโหมหากาพย์ใช้ถึง สามพัน
อ๋อนั่นไงเงินด้านซ้ายทุกคนซ้ายล่างวิ่งเลยสีดำ
ฉันมีแค่สองร้อยเองอ่ะ
เหมือนเงินจะได้จากการชนะนะเจ้ากบ
โอเค เดี๋ยวรอชนะแล้วก็ลองสุ่มสัตว์ดูสีเหลืองเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ยโอ้ยอยู่โคตร
เอ๊ะ
ไปไม่ถึงไปไม่ถึง
ไกลเลยสีเหลือง
ขอนำไปก่อนละ
เฮ้ย เฮ้ยสีเขียวอยู่ไหนเนี่ย
เขียวเข้มอยู่ดิ
หยุดก่อนหยุดก่อน
เออหัวเกือบ
โอ้
โอ้ย
ย
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
วิ่งเลยนี่ใครจังหวะดีก็แบบทำให้ได้เปรียบอยู่นะ
ใช่
เฮ้ย
ใครเลือกฐานดี ใช่มันเป็นเพราะความโลภของพวกนายยังไงเล่า
เออ โอ้ดูฉลามอ้วนดีอยู่ข้างล่างเรา
เอ้ยไม่อยากเข้าเส้นชัยเลยเอ้ย
ตกไปดิเออ
โอ้ วันนั้นไม่ยอมตกไปเลยว่า
เอ๊ะ โดนนี่
<laughs>
เอเลี่ยนไปเร็วอะรอบนี้
ว่าฉันหาไม่เจอเลยสีขาวอ่ะ
เอ๊ะทางนี้สีดำ
เอ้ย
เออ
โอ้โหนึกว่าจะกบจะล่วงซะแล้วเมื่อกี้
ขอเซมไปก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยไอ้สีชมพูอย่างไกลเลย
เอ้
เอ
ย
๊
ขอชนะคนเดียวนะจ๊ะ
ไม่มีทางหรอกเดี๋ยวนายก็พลาดเว้ย
เอามาสีเขียวไม่ใช่ล่ะ
นายมองผิดสีอยากจะเกิด
เออ
เอ้ยชะตาบอดสีป่ะวันนี้อ่ะล่ะทุกคนตอนนี้ผมไปเล่นปั๊มมานะมีเงินห้าร้อยแล้วเราจะมาสุ่มนี่กันเลยทุกคนนะ
สุ่มเลย
สุ่มเลยพวกนาย
ขอสัตว์เลี้ยงหน่อยสิ
มาดูซิว่าใครจะดวงดีที่สุดนะคะผมมาดูกันเลยนะเอ้ยเราต้องกดหยุดด้วยนี่
เอ๊ะ เฮ้ยสามัญ
โยด
ในตัวเป็นอะไรก็ไม่รู้โอ้และสัตว์มันโคตรเยอะเลยนะดูดิ
ใช่สามัญ เฮ้ยฉันเผลอกดขายไป
อ้าว
อะไรกัน
ไอ้ตายเหมือนกัน
ฉันนึกว่ามันไปกดใส่อะมันกดขายเฉยเลย
อ๋อมีคำว่าขายกับอุปกรณ์ต้องกดที่อุปกรณ์ทุกคนครับอ๋อนี่ไงก็จะมีนอนเออโหเดี๋ยวแป๊บนึงขอเลือกสีก่อน โอเคมันช่วยอะไรเราไว้สัตว์เนี่ยช่วยดูหน่อยสิ
มันไม่บอกอะไรเลยอ่ะเจ้ากบ
โอ้โหมาเพิ่มความหล่อที่เฉยเนี่ย
เออฉันว่างั้นแหละ
เดี๋ยวจบรอบนี้ทุกคนเราจะไปเล่นเซิร์ฟ public กันดีกว่าไหมแข่งกับคนอื่นกันดีกว่านะ
ได้เลยฉันชอบการแข่งขัน
นี
เอ่อ
มาดูซิว่าเราจะเก่งกว่าคนอื่นไหมทุกคนแข่งกันสามคนมันไม่รู้หรอกใครเก่งที่สุด
ต่อไปเนี่ยจะได้รู้แล้วว่าใครเก่งที่สุดของจริง
สรุปคือคนอื่นไม่ใช่พวกเราเลยเอาล่ะมาเก็บนี่เลยทุกคนได้มาร้อยหนึ่งไปเราไปเซิร์ฟ public กันดีกว่านะเบื่อเล่นสามคนแล้วไป let's go ฟิ
ไป
ว
ไปเล
เลย
ย
ตอนนี้ทุกคนเราอยู่ในเซิร์ฟ public แล้วนะครับแต่ประเด็นก็คือเกมนี้มันรองรับแค่หกคนในเซิร์ฟนะและเอเลี่ยนก็มาเล่นกับเราไม่ได้เพราะว่าคนมันเต็มนะทุกคน
เอ
<laughs>
เฮ้
โอ้ย
พวกนาย
นายต้องภาวนาให้มีคนออกจากเกมอ่ะเอเลี่ยนเอ้ยนั่นไงนั่นแหละหน้าคน number one ฉลามดูสิแล้วต้องชนะคนนี้ให้ได้นะเว้ย
โอ้โห เขามาอยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ข้างหลังฉันคือจะลอบโจมตีกันแล้ว
ดูดูดิโอ้เดี๋ยวโอ้โหอะไรขึ้นมานี่
ต่อไปฉันก็คงอยู่ที่หนึ่งแทนแล้วล่ะไม่ต้องกลัว
แหมวเอเลี่ยนช่วยเชียร์ด้วยนะ
เออสู้ๆนะพวกนายเอาที่หนึ่งมาให้ได้
เออนี่วิ่งเลยสีฟ้า
โอเค
สีฟ้าทางนี้เลยวิ่งเลยเออเอามาฉลามโดดเดียวมา
เฮ้ย
เอ้า
เอา
อะไรอะฉลามอยู่ๆนะก็โดดลงไปอ่ะ
ฉันกะว่าจะกะตอนมันโผล่มาพอดีนะ
นี่ไง มีคนล่วงเต็มเลยทุกคนคนประมาทนะครับชอบแบบว่ากระโดดไปก่อนเลยแบบเนี้ยเปิด
เจ้ากบสู้สู้เจ้ากบสู้สู้
เออ อ่ะ
เอาชัยชนะมาฝากฉันให้ได้นะโว้ย
ไว้ ไว้ เออ
เออ
เดี๋ยวไปฝากใส่ถุงไปเลยคือทางนี้หยิบมาเอ้ยหยิบอะไรวะโอเคสีเหลืองนี่
เฮ้ยนายเธอจะได้ที่หนึ่งแน่นอนแล้วนะเนี่ย
เอ
เออนี่ไงวิ่งเข้าเส้นชัยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องเหยียบสีอะไรแล้วเอ
อ เออเข้าไปเล ย
เฮ
เออ
อ้
ย
ฉลามนายลองบอกคนในนี้ดิว่าแบบออกสักคนหนึ่งได้ไหม
ออกไปหน่อยออกไปหน่อย
เออ
นายบอกงี้เลยเหรอ
เว้ยนี่ไงวิธีหนึ่งก็คือเราต้องเล่นชนะพวกเขาบ่อยๆเขาก็จะออกไปเองเพราะเขากลัวพวกเราไงเออ
เออใช
เฮ้ย่เป็นวิธีที่ดีมากเฮ้ย
เจ็บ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 สีนี้โอเค โอ้คนประมาทล่วงมาแล้ว
มีพวกประมาทแล้ว
ว้าว
<laughs>
เอเลี่ยนนี่คือไม่ได้เล่นด้วยนะแต่จินตนาการสูงมา
เออฉันต้องคิดตามภาพพวกนายเนี่ยแหละเฮ้ยเย่
ถือว่าฝึกสมองในเอเลี่ยนหัวจะได้โตๆ
หัวโตอยู่แล้วเว้ย
ไอ้
ไอ้สีดำไกลๆเลยเจ้ากบ
สีดำสีดำ
เฮ้ยไกลแล้วไกลแล้ว
เออนี่มายืน ไอ้ล่วงมาแล้วหนึ่งคน
โอ้ ยตกไปอีกแล้วเฮ้ยพวกเราต้องเอาอันดับหนึ่งสองมาให้ได้นะโว้ย
เอออย่าพลาดนะพวกนาย
โอเค ไป
ว้ายเอ้ยไปกัน
เอาเลยดำแดง
ไป
เล
ขอดำแดงเอ้ยเอาว่ะ
ย
หนึ่งสองว่ะ
แต่เสียดายไม่มีเอเลี่ยนอยู่ด้วย
เออนั่นนี่ใครเรียนอยู่ในหนึ่งสองสามดูดิน้องสาวคนนี้เป็นไงคะผมชนะคุณได้เป็นไงล่ะหล่อเท่ปะล่ะอะไรทุกคนอันนี้มารอบสุดท้ายไม่เบื่อแล้ว
เสียใจ
เอาเอา
เอเลี่ยน
เฮ้ยเฮ้ยฉันไม่ได้เล่นกับพวกนายเลย เฮ้ย
ไม่เป็นไรเอเลี่ยนนายเล่นในความจินตนาการของนาย
นี่ฉันวิ่งจนเบื่อแล้วเนี่ย
เออมันเบื่อแล้วแม่เกมมันมีแค่นี้อ่ะโอ้ย
เฮ้ยไปทางนี้ทางนี้
ว้าย ว้ายโอ้โห
ไป
ฉลามลงมาแล้ว
ไม่นะฉลาม
เออ ฉันกระโดดไม่ทันเว้ย
เออฉันก็เกือบไม่ทันนี่อ่ะวิ่งเลยน้ำน้ำสีชมพูสีชมพูสีชมพูตรงไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย สวัสดี
อ๋อตอนแรกกะจะจบคลิปแล้วทุกคนครับอะไรกันนี่
เฮ้ ย
ไม่จะขอตาหนึ่งดิ
นี่
เออมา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 เล่น
ได้เลยได้เลย
แสดงว่ามีหนึ่งคนออกไปนะเอ้ยคนนั้นนี่หว่าฉลามคนนี้ที่หนึ่งตอนเราเข้ามาเนี่ย
เอ้ยน่าจะกลัวพวกเราแน่นอนเจ้ากบ
เอ้ยเอามานี่ไง
อ่า <laughs> มาแล้ว
ได้เลย
นี่พวกเราเข้าหนึ่งสองสามมาเลยนะ
ไอ้จิบจิบบอย
ปึ๊บ
รอด้วยดิ
สีดำสีดำด้านขวาด้านขวามีสีดำ
เฮ้ยอ้าวเกือบไม่ทัน
โอ้ยเกือบเกือบ
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยเกือบไปเลี่ยนขี่วิ่งมาทางนี้สีบานเย็นสีบานเย็นสีเออด้านขวานี้
เสีย เออโอ้ยมาทางนี้ทางนี้
บานเย็นบานเย็นนะ
เอ้ย
เฮ้ยยา
โอเคเอ้ยแล้วรอดว่ะ
เฮ้ยไปแล้วคนนั้นไปแล้ว
เฮ้ยเหลือแค่พวกเราแล้วโว้ย
เออ
โอ้โหบอกแล้วพวกเรามา number one ทุกคนเอ้ยเข้าเส้นชัยได้เลย
เฮ้ยวิ่งเข้าเส้นชัยไปเลยว้าจ้า
เฮ้ยพวกนายเข้าได้เลยอ่ะ
นี่ไงเรียบร้อยโอ้ สวยงามทุกคนดูดีเป็นไงพวกเราเอาไปว่าทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนใครได้ดูและชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
วันนี้ฉันได้เล่นน้อยมากเลยพวกนาย
เอ๊ไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยบานเย็นดีกว่าสีเหลือง
โอ้สีเหลืองเต็มสีเหลืองเต็ม
เย็นโล
มะม่วง
นี่เออ
โอ้ยมะม่วง
ว้าย
ไปสี่อย่าง
เรียบร้อย
เย
นี่แหละจุดจ้บคนประมาทต้องเอเล่ที่หนึ่งตอนท้ายสุดยอด